ทำการเข้าลวดเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ เห็นไหม จะเห็นว่าแต่ละกิ่งเราจะใช้ลวดต่างกันนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเบอร์1 1.2 แล้วก็ 0.8 เนี่ยพวกเล็กๆอย่างเงี้ย กิ่งเขียวๆเงี้ย จะใช้เป็น 0.8 เป็นไงบ้างครับพี่น้อง กับบอนไซเพรมน่ารากโหย่ง นี่ ทำการเข้าลวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่จริงมันต้องตัดกระถางบางได้แล้วนะ แล้วก็ตกแต่งหน้าดิน ตก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm หน้าตาเหมือนเพิ่งเสื้อนอนมา <laughs> ตอนนี้บ่ายนะครับเสื้อนอนจริงๆเลยเพิ่งตื่น แต่เพื่อนเก่าจะรู้นะครับเนาะ ผมเป็นคน ตื่นตี 3แล้วมานอนวันตอนช่วงประมาณ5 โมงถึงเที่ยง หรือบ่ายแต่วันนี้รอไปบ่ายหนึ่งเลย คือวันนี้คลิปนี่ครับพอดีแต่งไม้ มาช่วงเช้าที่จริงวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปหรอก แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมแต่งไม้ทิ้งไว้ต้นหนึ่งแล้วเห็นมันน่าสนใจ เป็นเพรมน่ารากโหย่ง มันมีกิ่งก้านสาขาพอสมควร เพราะว่าที่ทำผ่านมาเนาะ ทำเกี่ยวกับไม้ส่วนมากจะเป็นไม้จิ๋วเล็กๆอันนี้ก็เป็นไม้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่ เราก็ส่วนมากจะเป็นทรงต้นหรือทรงพุ่มๆนะ นี่วันนี้เห็นมันมีไอ้รากโหย่งเลยถือโอกาส มาทำคลิปด้วยละกันก่อนที่ผมจะทำการเข้าลวดเข้าอะไรมาดูทรงคร่าวๆกัน นี่เป็นการนำเสนอมาอีกรูปทรงหนึ่ง ว่าอย่างที่บอกว่าคลิปก่อนๆน่ะมันเป็นต้นไม้เล็กๆอันนี้เห็นมันเชิง มีขนาดเดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับพี่น้องใช้สตูดิโอ คนยากเหมือนเดิม ลังกระดาษ เนี่ยแต่งอีกนิดเดียวจะเสร็จละเนี่ย แล้วก็ทำคลิปทิ้งไว้ที่เห็นบางทีก็ถ่ายเช้าถ่ายเย็นบ้างเด้อครับเด้อ นี่บ่ายหนึ่ง ตื่นมาได้สักครู่แล้วแหละ ไปดูกัน ตรงนี้ครับเป็นเพมหน้าหมู่ที่แต่งๆไว้แล้วเป็นไม้เก่าโต๊ะข้างอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะครับพี่น้อง นี่ ทยอยขนมา วันละ30 30ซึ่งอย่างที่บอกว่าเหลือประมาณ100 กว่าต้นไม้เก่าพวกนี้ ไม้รุ่นนี้นะไม้โต๊ะข้างมาดูต้นที่เราจะแต่งกัน ที่ต้องใช้อันนี้กั้นคือไม่มีฉากเลยพี่น้องไม่มีฉะนั้น คือจะได้เห็นไม้ชัดๆกัน คือยังไงล่ะไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี <laughs> เป็นลังกระดาษ <laughs> อย่างที่บอกนะครับว่า ตามจริงแล้ววันนี้นะไม่ได้มีแผนที่จะมาทำคลิป ลง เพราะว่า ทำเพรมน่าทำอะไรก็ มาหลายคลิปแล้ว ทำเพรมน่าทำเชอรี่ มาหลายคลิปแล้วผมก็เลยว่าวันนี้จะหยุดถ่ายก็ตอนเช้าเลยไม่ได้ถ่ายแต่พอมาเห็นต้นนี้ ทรงแบบนี้นี่ยังไม่ได้ทำลงให้ดูสักทีนะ เพรมน่ารากโหย่ง เพรมน่ารากโหย่ง ผมว่ามันก็ สวยเก่าๆไปอีกมีแบบหนึ่ง โยงๆแปลกๆส่วนตัวผมนะผมชอบด้านนี้ผมว่าด้านเนี้ยเป็นด้านหน้าจะสวย อันนี้ส่วนตัวผมนะ ด้านเนี้ยเป็นด้านหน้าสวย แต่ว่ากิ่งมันดันบีดมาเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยมันจะ โค้ง คือไอตัวกิ่งตัวเนี้ย มันมาอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวดูที่ว่าจะแก้ได้ไหม ผมอยากได้ด้านนี้มากกว่าเป็นด้านหน้า คราวนี้ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยกิ่งหนึ่งของกิ่งแรกนะ มันควรไปอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยลองเข้าลวดกันพี่น้อง ขึ้นบนลงล่างขึ้นล่างขึ้นบน <laughs> จำบอกไม่ได้สักทีว่า เข้าไหนลงไหนขึ้นไหน ทำไปด้วยความเคยชิน คือถ้ายิบจับทุกวันมันก็เคยชิน มันก็จะเข้าไปแต่เวลาพอพูดจะบอกว่าเข้าตัวไหนขึ้นตัวไหนก็ บอกไม่ค่อยถูก เข้าลวด อันแบบนี้ต้องระวังทับตากิ่งเลยพี่น้องเด้อ ถ้าทับตากิ่งนี่ก็คือ บริเวณที่เป็นกิ่งที่ไม้จะแตกตาน่ะ จะเห็นว่ามีรอยตาไปอย่างเงี้ย ถ้าเราไปทับเข้าไปทับตานะใบมันจะไม่เกิดยอดใหม่มันจะไม่เกิด โอเคเข้าใจกันเนาะ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้เหนื่อยหรอกเหนื่อยๆคือเพิ่งซื้อเสื้อนอน <laughs> เนี่ยนะนี่ผมว่าโอเคสวยนะ ดังนั้นผมจะมีจุดประสงค์ที่จะบีดกิ่งมันให้มันย้อนกลับมานะเนี่ย ที่ผมต้องบอกว่าเข้ากิ่ง สลับลวดขึ้นบนลงล่างล่างลงบนอะไรเนี่ย ผมจะให้มันดึงกลับมา ให้ตัวนี้ช่วยไปทางนี้ ผมว่าทางเนี้ยฐานต้นมันสวยกว่า ผมว่าเนี่ย มันดูยังไงล่ะนั่นกว่า เขาลวด เข้าลวดเพื่อกระจายกิ่งกระจายพุ่มรับแสงตามครูบาอาจารย์สอน เนี่ยที่บอกว่าใหญ่ไปทับตากิ่ง โอเค เดี๋ยวจะเข้าลวดให้ดูประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็มันเข้าลวดกับสไตล์เดียวกัน มันจะได้ไม่เยินเยอะคลิปนี้ ไม่ค่อยหาแล้ว นี่ โอเคพี่น้องครับ ทำการเข้าลวดเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ เห็นไหม จะเห็นว่าแต่ละกิ่งเราจะใช้ลวดต่างกันนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเบอร์1 1.2 แล้วก็ 0.8 เนี่ยพวกเล็กๆอย่างเงี้ยกิ่งเขียวๆเงี้ย จะใช้เป็น 0.8 อย่างเงี้ยจะเป็นเบอร์ 1.2 ไม่ใช่ 1.2 ไอ้1เบอร์1 1.2 3 เบอร์เนี่ยเหตุผลที่ว่าคนเล่นบอนไซทำไมต้องมีลวดหลายเบอร์หลายขนาดมันจะใช้ตามสภาพ ขนาดกิ่ง มันจะได้แบบ ไปตามที่เราต้องการเนาะใช้ลวดเล็กเกินไปก็บีทไม้ไม่ไปก็ต้องทบ2เส้นใช้ลวดใหญ่เกินไปก็ดูไม่สวย นี่เป็นภาพรวมๆกันเข้าลวดแต่ผมออกตัวอย่างที่บอกทุกครั้งนะผมเป็นคนเข้าลวดขี้เหร่มากมาก เพราะว่าผมไม่ค่อยทำไม้จบแล้วนานแล้วหลายปีแล้วผมไม่ค่อยทำไม้โครงสร้าง เนี่ยหนาที่ผมอยากได้นะหนาไม้ ผมพยายามที่จะบีทให้มันกลับมา แต่ด้วยเงื่อนไขเนี่ยจะเห็นว่าง่ามกิ่งนะ กิ่งมันจะไปอยู่ด้านในนู่นเกินไป เนี่ยโคนกิ่งมันนะครับถ้ามันโคนกิ่งมันอยู่ช่วงนี้นะ มันจะดูสวยดูโอเค คือถ้าดูในรูปอ่ะมันดูในกล้องอาจจะเห็นได้ว่าโอเคนะ แต่พอดูไอ้อันนี้จริงๆแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันก็ต้องกลับมาด้านนี้กลับคืน เพราะอย่างที่บอกมันเป็นไม้ตกข้างนะครับเนาะมันไม่มีเวลาทำช่วงนั้นไปทำงานขยายสวนอื่น เราต้องปรับองศาหานะครับพี่น้องเนี่ยคือไม้ไม่ใช่ว่าเอาไม้แบบนี้แล้วก็ปลูกได้แบบนี้นะ มันสามารถที่เราจะเอาไปปรับองศาหาได้จะเอาไปเอียงแบบนี้หรือจะเอาไปตั้งขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้นะ เนี่ยบอนไซมันไม่ได้ตายตัวนะพี่น้องหาฐานหาอะไรมันให้ดี แต่นี่ผมเห็นว่ามันเอียงเอียงอย่างนี้มันก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งในความคิดผมนะ เนี่ย นั่นผมต้องบิดตัวนี้กลับคืนมาให้ตัวนี้ไปเป็น กิ่งหนึ่ง ของกิ่งแรกยังไงพูดยังไงว่างง <laughs> เดี๋ยวมาดูการบิดกันครับพี่น้อง ต้องบิดตัวนี้กลับคืนมา เนี่ย ทำความเข้าใจกับเพื่อนใหม่สมาชิกใหม่นะครับเด้ออาจจะมองยากหน่อยเพราะว่าผมทำงานคนเดียวถ่ายคนเดียว ไม่มีมือกล้องไม่มีอะไรถ่ายเป็นแบบบ้านๆแต่ช่วงนี้มีเพื่อนใหม่เขามาดูเยอะนะครับเนาะ เป็นไม่ว่าจะเป็นผู้สนใจบอนไซหรือผู้ที่กำลัง อยากเรียนรู้ การว่าบอนไซคืออะไร เป็นรายได้เสริมได้ยังไงเป็นรายได้หลักได้ยังไงก็เข้ามาดูก็ อาจจะงงๆสนใจก็สอบถามได้ครับคุยได้แต่ก็ยังออกตัวนะว่าผมเป็นคนตอบช้าด้วยภาระหน้าที่ที่มันเยอะอันนี้ผมก็บิดกลับคืนมา ด้วยหน้าที่ภาระมันเยอะเพราะว่าผมก็ทำทั้งสวนทำทั้งแต่งไม้ทั้ง ตอบแชทตอบไลน์ตอบอะไร เยอะมาก นี่เห็นไหมเริ่มดึงกลับคืนมา เพื่อจะมาปิดกลับคืน เป็นการกระจาย เพื่อรับแสงด้วย เพื่อให้ตำแหน่งกิ่งมันดูสวยด้วย ถ้าดูในนี้มันอาจจะดูไม่เห็นชัด เดี๋ยวยกมาดูอีกทีหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมบิดก่อน ที่บิดนี่คือถ้าเราไม่บิดกิ่งมันจะดูตรงแข็งโดแข็งเดพี่น้องจะเห็นนะครับว่ากิ่งมันจะตรงอย่างที่เคยบอกนะ กิ่งตรงแข็งเป๊ก เราบิดเพื่อที่ให้เห็นไหมเนี่ย จากกิ่งแข็งๆเนี่ยมันจะโค้งมัว เพราะให้มันรับกันเนี่ยอย่างรากมันก็จะบิดบิด เป็นรากโยงเป็นเงี้ยงองอ เราก็ต้องทำกิ่งให้มันรับกัน คือถ้าต้นตรงกิ่งก็ตรงๆแต่ไม่ใช่หมายถึงว่ากิ่งตรงเป๊ะเป็น เสานะพี่น้องอย่างนั้นมันก็ดูแข็งกระด้างเนาะ นี่ก็บิดกลับคืนมาเพื่อให้มันกระจายพุ่มรับแสง นี่ก็ตั้งขึ้นกระจายพุ่มรับแสง คือเป็นการซอย ยังไงล่ะ ให้มันได้รับแสงกระจายกิ่งให้มันได้ กิ่งล่างมันจะได้รับแสงด้วยมันจะได้เกิด ใบใหม่ ใบใหม่ตาใหม่เกิดมา ถ้าเราไม่จัดระเบียบมันอะ เดี๋ยวพอเกิดกิ่งใหม่อะไรมาแล้วมันไม่ได้รับแสง มันก็จะทิ้งกิ่งไอ้พวกล่างๆที่อยู่เนี้ย มันไม่ได้รับแสงมันก็จะทิ้งกิ่งตายไปเหมือนไม้ธรรมชาติ ดังนั้นเราก็ต้องจัด ทำยังไงที่จะให้มันได้รับแสงได้มากที่สุด เนี่ยที่เชิดหา อันนี้ไม้อะ กิ่งเมนกิ่งอะไรเนี่ยมันจะ โค้งลงได้ยังไงนะพี่น้องเนี่ยอย่างตัวนี้สมมตินะนี่วิธีดู จะโค้งโต๊ะได้ยังไงนะปลายกิ่งต้องเชิดหาแสงนะพี่น้อง ธรรมชาติของไม้อะกิ่งจะให้ห้อยล่างยังไงนะ ปลายกิ่งมันก็ต้องเชิดเพื่อหาแสง เชิดขึ้นในที่นี้คือเนี่ย เห็นไหม90 องศา คือจะให้มันงอนขึ้นมา เพราะถ้าทิ้งดิ่งแนวลงมาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่รากของธรรมชาติเนาะ มันทิ้งได้แต่ว่าปลายกิ่งอย่างเงี้ยก็ต้องย่อย ขึ้นมาหาแสง เท่าที่ครูบาอาจารย์สอนมานะแต่ผมก็ทำไม่ได้อย่างครึ่งหนึ่งของอาจารย์เขาสอนเนาะเพราะว่าชั่วโมงบินยังไม่ถึง เราหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้ทำไม้ แบบนี้สักเท่าไหร่แล้วโครงสร้าง เนี่ย เป็นไม้โครงสร้างพิสดาร ตอนนี้ผมอยากดึงขึ้นมา โอเคตอนนี้ดึงเข้าไป ทรงเอเลี่ยน ตอนนี้ที่จริงก็เข้าลวดนะเดี๋ยวเข้าลวดเพิ่มแล้วกัน แต่ท่านก็บอกว่าทำเวิร์กช็อปสอนนะแต่ว่าโอ้ สอนใครไม่ค่อยได้หรอกพี่น้องเลยดังนั้นเพื่อนฝูงเข้ามาก็ไม่ต้องเรียกครูเรียกอาจารย์หรอกเด้อครับเด้อ เรียกเขียวเรียกพี่เขียวเรียกน้าเขียวอะไรก็ว่าไป <laughs> เป็นครูเป็นอาจารย์ใครก็ไม่ได้หรอกครับ บอนไซสายห้า เพื่อที่จะกระจาย กิ่ง ไหน ลองเบี่ยงที มันควรตัดกระถางนะ เขาลวดแล้ว นี่คราวนี้ก็รอต่อไปก็เลี่ยงรอขนาด เนี่ย คือรอขนาด ให้มันแตกพุ่มแตกใบใหม่ เราก็ไล่สเกลกันใหม่อีกรอบนึง คงใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งอะถ้าจะจบอะ แต่ก็ มั่นใจได้เลยว่า ไม่ได้อยู่ถึงจบหรอก เป็นไงบ้างครับพี่น้อง กับบอนไซเพรมน่ารากโหย่ง นี่ ทำการเข้าลวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่จริงมันต้องตัดกระถางบางได้แล้วนะ แล้วก็ตกแต่งหน้าดิน ตกแต่งหน้าดินใหม่อย่างเงี้ย เนี่ย มันต้องทำใส่กระถางบางได้ละให้มันหนาสักประมาณเนี้ย นิ้วครึ่ง กระถางสักนิ้วนึงนิ้วครึ่งประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็รอรายละเอียดของ พุ่มใบที่จะแตกขึ้นมาใหม่ ทรงมันก็จะอยู่ประมาณอย่างที่เห็นนะเป็นโค้งๆ พุ่มย่อยลงมา นี่ อันนี้ก็แตกตาใหม่มาก็ให้มันย่อยกิ่งลงมาอย่างเงี้ยให้มันไหลลงมาหาโคนต้นเนี่ยความคิดผมจะมาอย่างเงี้ย ไหลลงมาอย่างเงี้ย ให้มันพุ่มอยู่ประมาณนี้ คราวนี้เราก็รอ ในส่วนของ ตัวนี้ให้มันไหล อันนี้ก็รอพุ่มฟูขึ้น ก็จะเป็นบอนไซเพรมน่ารากโหย่ง ที่ช่วงนี้ทำแตะคลิปบอนไซเพมน่ารากโหย่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่างที่บอกกับไม้อื่นมีแต่ว่าตอนเนี้ยผมทำพวกนี้อยู่ ก็เห็นต้นไหนพอจะมีโครงสร้างพอจะมีสาระประโยชน์เอามาทำให้พี่น้องได้ดูนะ ให้มาได้เห็นได้ศึกษากัน นี่ก็จะถ่ายนั่นไว้ก่อน ถ้าคลิปไหนผมได้ออกคุดออกป่าแล้วไปเจอไม้ตัวอื่นที่น่าสนใจก็จะมาให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ไม่หาเด้อ คือไม่ใช่อะไรแล้ว หลานน้อยกำลังนอนดาเสียงดังมากไม่ได้ กำลังหูดี ได้ละจบละ บอนไซเพมน่าโครงสร้าง รากโยง เพราะว่าไม่รู้หลงตามายังไงนะปกติส่วนมากจะเหลือแต่ตองี้เด้อพี่น้องนี่นะ <laughs> เนี่ย ที่เหลือๆอยู่ไอ้พวกไม้เหลืออยู่ตัวนี้ไม่รู้ไปหลงตามายังไง เนี่ยมันถึงมีกิ่งอะไรรายละเอียดมาให้ได้เห็นได้ทำ เนี่ย เพราะว่า น่าจะ ตอนนั้นมันอาจจะรก คลิปนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูช่องเล็กๆส่วนเล็กๆของผมนะครับส่วน Korat Bonsai Farm ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เช่นเดิมนะครับขอบคุณมากมาถึงวันนี้ได้นี่ ถือว่าทุกท่านให้ความเอ็นดูและเมตตานะครับ ที่ได้เข้ามา ช่วยกด ไลค์ช่วยคอมเมนต์ ช่วยกดติดตามตอนนี้ก็ เกือบ 1,600 sub 1,600 sub นะครับเกือบ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับผม เพมน่ารากโหย่ง ต้องตัดใส่กระถางบาง